สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ง่ายดุจพลิกฝ่ามือ ประยุทธ์เตรียมเตะสกัดภูมิใจไทย ผ่านปฏิวัติเงียบคมนาคม ต่อจากสาธารณสุข โฟกัสไปที่สถานการณ์ของรัฐนาวาพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในช่วงนี้ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก พระอาทิตย์ซ้อน เผชิญกับวิกฤตศรัทธาอย่างหนัก เรือเหล็กชนหินโสโครกหลายกระทอก ทำท่าจะแปลงสภาพเป็นเศษเหล็กบูโรทั่ง ปฐมเหตุสำคัญเกิดจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบที่ 3 การบริหารจัดการรับมือกับโรคร้าย ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ใช้คำว่าน่าผิดหวัง ดูจะเบาไป ต้องพูดว่าห่วยแตก ดูจะกลมกลืนกันมากกว่าประชาชนคนไทยไม่ว่าอยู่ข้างไหน สีอะไร ต่างพากันก่นด่าเป็นเสียงเดียว เพราะการแพร่ระบาดของโควิด-19 รอบที่ 3 มีการติดเชื้อลามอย่างรวดเร็ว ห้องเครื่องมาจากคลัสเตอร์ย่านทองหล่อ จุดเริ่มต้นร้านคริสตัลคลับ และเอเมอรัลด์แล้วต่อจิ๊กซอว์กันเป็นทอดๆ จากนักท่องเที่ยวสู่พนักงานบริการ นัวเนียไปยังนักดนตรี และอาชีพอื่น นักธุรกิจ นักการเมือง นำไปสู่การแพร่ระบาดกับครอบครัว ญาติพี่น้องกระจัดกระจายเป็นวงกว้าง ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งรายวัน ทำนิวไฮ ทุบสถิติวันละ 2-3 พันกว่าราย ยอดรวมโดยสรุป เฉพาะวันที่ 1 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม ร้อนแรงมาก ทำให้สถานการณ์โดยรวมมีผู้ติดเชื้อโควิด-19 ป่าเข้าใกล้หลัก 70,000 คนเข้าให้แล้ว เหนือสิ่งอื่นใดคือ มีผู้คนล้มป่วย ตายอย่างน่าเวทนา เกิดความหายนะทางเศรษฐกิจ ชนิดประเมินค่าความเสียหายไม่ได้ แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่รู้เหนือรู้ใต้ แก้ไขปัญหา ทำอะไรไม่เป็นเลย ปราศจากความรับผิดชอบ ไม่สำนึกผิดกรุงเทพมหานครกำลังเผชิญกับวิบากกรรมใหญ่ ผลพวงจากคลัสเตอร์ทองหล่อ รุกคาดสู่จุดสำคัญ คือ คลัสเตอร์คลองเตย ชุมชนใหญ่และขยายตัวไปทั่วกรุงเทพมหานคร ระบาดในชุมชนเต็มทุกพื้นที่เขต ขณะเดียวกัน สถานการณ์การเมืองที่ก่อตัวอยู่เงียบๆ หมกเม็ดอยู่ภายในรัฐบาลบิ๊กตู่มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่กลับแคนนอนกระทบชิ่งมาจากโควิด-19 ระหว่างบิ๊กตู่กับภูมิใจไทยก็ทำท่าจะเป็นอจินไตย คิดไม่ได้ มองไม่เห็น ไม่มีที่สิ้นสุด มิทราบว่าจะเอวังลงเมื่อไหร่ รุนแรงขนาดไหน บอกได้เลยว่าศึกประชาธิปัตย์ที่จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคลุกขึ้นมาเอะอะโวยวายไม่พอใจเกี่ยวกับการเกลี่ยงานให้รัฐมนตรีรับผิดชอบกำกับดูแลพื้นที่จังหวัดในสัดส่วนประชาธิปัตย์เสนาบดีถูกสลับฟันปลาเตะโด่งจากงานกำกับดูแลภาคใต้ไปคุมโซนอีสานแล้วดันร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาคุมโซนสำคัญอันเป็นฐานใหญ่ของประชาธิปัตย์เป็นแค่ปัญหาจิ๊บจิ๊บระดับขอกินกันเกลี่ยกันเสร็จเรียบร้อยจบไปแล้วโดยไม่ต้องออกแรงแต่รอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์กับภูมิใจไทยทำท่าว่าจะโกบิ๊กเป็นไฟบังคับให้ศึกต้องดำเนินต่อไปไม่รู้ว่าต้องถึงที่สุดหยุดกลางคันจบกันกลางกระดานก่อนหรือไม่แผลเก่ารอยร้าวที่เกิดจากปมสัมปทานสายสีเขียวสายสีส้มที่ยังหาทางลงเอยไม่ได้ไม่รู้ออกหัวออกก้อยงูกินหางคมนาคมกับมหาดไทยกรุงเทพมหานครนัวเนียมาถึงตึกไทยคู่ฟ้าขนมผสมน้ำยาเมื่อปรากฏว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบที่ 3 การจัดการแก้ปัญหาของกระทรวงสาธารณสุขภายใต้การกำกับดูแลของหมอหนูอนุทิน ชาญวีรกูลในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไม่เข้าเป้าตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มรายวันกอบกับคลัสเตอร์ทองหล่อบังเอิญว่าศักดิ์สยาม ชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมดันไปติดโควิด -19 ถูกขาเมาส์เป่าประกาศว่าเพราะไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อแม้เจ้าตัวจะยืนยันเสียงแข็งว่าติดมาจากคนใกล้ชิดไปเที่ยวทองหล่อมาอีกทอดส่งผลให้บิ๊กตู่ที่ขีดความอดทนมีอยู่จำกัดเป็นทุนเดิมอยู่แล้วฉุนขาดเลยสบช่องได้โอกาสยึดอำนาจปฏิวัติเงียบไม่โฉงฉางเหมือนตอนรัฐประหารปี 2557 ง่ายดุจพลิกฝ่ามือ บิ๊กตู่เล่นไม่ยากอาศัยอำนาจนายกประกาศจัดแถวออกพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพื่อก่อตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือสบค.แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์สบค.เป็นรายการชงเองชิมเองพร้อมกับปรับโครงสร้างแผนบริหารจัดการใหม่เป็นการยึดอำนาจจากเสี่ยหนูรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยไปโดยปริยายและล่าสุดพลเอกประยุทธ์อาศัยอำนาจผู้อำนวยการศูนย์สบค.แต่งตั้งบิ๊กตู่เป็นผอ.สบค.กรุงเทพมหานครอีกตำแหน่งต่อไปคาดว่าถ้าโควิด -19 ยังไม่หยุดระบาดพลเอกประยุทธ์ผอ.สบค.กทม.
ก็จะต้องประกาศแต่งตั้งบิ๊กตู่เป็นผอ.สบค.เขตอีกตำแหน่งยิบย่อย 100% อย่างไรก็ตามมีข่าวคลุกวงในระบุว่าการที่บิ๊กตู่แต่งตั้งพลเอกประยุทธ์และสลับฟันปลาให้พลเอกประยุทธ์แต่งตั้งบิ๊กตู่ดำรงตำแหน่งสารพัดเป็นเทวดามือเดียวค้ำฟ้าดังกล่าวไม่ได้บริหารจัดการแต่เพียงผู้เดียวแต่ลุงตู่อาศัยทีมงานทหารหนุ่มทั้งระดับพลโทพลตรีพันเอกที่อยู่รอบเป็นหัวกะทิคอยเสริมแกร่งนอกจากยึดอำนาจจากหมอหนูมาอยู่ในอานัตแล้วก็มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์กับพี่น้องสามปอโดยเฉพาะปอคลองหลอดก็อยากจะโหนกระแสช่วงชุลมุนเกกับโควิด -19 รอบที่ 3 ซึ่งภูมิใจไทยไปเหยียบเปลือกกล้วยหกล้มเองทั้งหัวหน้าเลขาพรรครวมทั้งแกนนำพรรคพลังประชารัฐแกนนำในการฟอร์มรัฐบาลบิ๊กตู่อีกหลายมุ้งหลายกวนและหลายก๊กที่มีความหมั่นไส้แค้นหัวเนนเรืองพรรคภูมิใจไทยที่หัดเดิมอยู่ในลำดับพรรคร่วมเบอร์ 3 เคี้ยวลากดินพลิกเกมมาอยู่ลำดับ 2 อำนาจต่อรองมีพลังไฮพาวเวอร์ขี่เมฆบังคับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เพราะมีจุดลงตัวสามารถยืนยืดอกอยู่ในตำแหน่งทำเลทองได้เลือกตั้งใหญ่สมัยหน้าเชื่อว่าภูมิใจไทยที่มีความพร้อมทั้งตัวบุคคลและกระสุนดินดำอาจจะเข้าป้ายลำดับหนึ่งโอกาสเดียวกันนี้มีมือดีสกิดสีข้างให้บิ๊กตู่เตะสกัดขาภูมิใจไทยปฏิวัติเงียบกระทรวงคมนาคมต่อจากสาธารณสุขได้หรือไม่ได้โปรดจับตาดูกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ